สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับจะพาไปร่วมพิธีแห่หลวงปู่ปานทางเรือณคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการครับ งานพิธีแห่กราบนมัสการทางเรือของหลวงปู่ปานนี้นะครับ จัดขึ้นณวัดมงคลทาวาสหรือวัดหลวงพ่อปาน หรือแต่เดิมนั้นเรียกว่าวัดบางเฮียนะครับ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อย นะครับ โดยวัดนี้จะตั้งอยู่ที่บริเวณคลองด่าน จังหวัดสมุทรปราการ หลวงพ่อปานนะครับ หรือพระครูพิพัฒน์นิโรธกิจนะครับ ชื่อเล่นว่าท่านชื่อว่าปานนะครับ ท่านเป็นพระเกจิชื่อดังสมัยรัชกาลที่ห้า ที่ประชาชนให้ความเคารพบูชาอย่างมากนะครับทำให้ทุกปีเนี่ยจะมีการจัดงานกราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อปาน ในวันขึ้น ห้าถึงเจ็ด ค่ำเดือน สิบสอง เอ่อ เป็นประจำทุกปีนะครับ
สวัสดีครับคุณสวย มางานแห่หลวงปู่ปานเป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ สวัสดีครับอ่ามางานประเพณีนี้ครั้งแรกเปล่าครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ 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 สวัสดีครับ
บรรยากาศการแห่เรือนั้นก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานนะครับ ทุกคนก็จะร่าเริงแล้วก็เต้นรำกันนะครับ เป็นบรรยากาศความอบอุ่นของของชาวคลองด่านที่หาหาดูที่ไหนไม่ได้เลยนะนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยปีหน้าก็อย่าพลาดนะครับ แล้วอย่าลืมมาเอ่อเช่าเหมาลำเรือของไปกันคาตามารันส์ด้วยนะครับ
อาราบิกา โรบัสต้าอะไรดีนะมอคค่าสตรอเบอรี่ยาคิดนานหรือปาท่องโก๋ปากดอยบานเฮ้ยลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีนเฮ้ยเฮ้ยร่างกายต้องการคาเฟอีนเรื่องหัวใจก็ยังเอาตัว